สวัสดีครับ กริยา to sneeze หมายถึงจามนะครับ สะกด S N E E Z E sneeze ระวังการออกเสียงนิดหนึ่งนะครับคำว่า sneeze เสียงสุดท้ายเป็นตัว z ครับ ต้องระวังการออกเสียงท้ายคำนี้ครับ sneeze นะครับ อืม น่าจะพูดได้ครับ sneeze เวลาชาวต่างชาติไปหาหมอและมีอาการจาม เขาจะพูดว่า I am sneezing อีกครั้งหนึ่งครับ I am sneezing ความหมายก็คือผมกำลังจามอย่างต่อเนื่องเลยครับ หรือ I have a sneeze I have a sneeze ความหมายเดิม ที่น่าสนใจมากนะครับ คือประเพณีตะวันตกนั้น เวลาเพื่อนคุณจาม ต้องให้พรทันทีนะครับ โดยพูดว่า bless you B L E S S แล้วก็ you Y O U ลองนำมาใช้นะครับ bless you อย่าลืมนะครับ sneeze แปลว่าจามครับ ออกเสียงให้ถูกด้วย sneeze I am sneezing หรือ I have a sneeze แล้วก็เวลาเพื่อนจามนะครับ อย่าลืมบอกว่า bless you นั่น